ตั้งแต่ติเรียนหนังสือมาติก็ไม่เคยถามเรื่องนี้กับใครนะว่าจะสอบติดไหม นะครับคือตั้งแต่โตไปนะโตมาแล้วเราเราเราสอบอะไรกันแล้วแต่อย่างสอบพยาบาลสอบเข้าต่อมหาวิทยาลัยหรือเข้าต่อ โปรแกรมที่เจ๋งๆอย่างเงี้ย ติไม่เคยไปดูดวงเลยสงสัยไม่คือตอนนั้นมันคงไม่มีตังค์นะมั้ง นะไม่ไม่ไม่เคยดูดวงเลยรู้อย่างเดียวคือว่าฉันต้องติด นะถ้าเรามั่นใจว่าติดมันก็คือต้องติด ถ้าเรามั่นใจว่าฉันทำได้ก็คือทำได้ถ้าถ้าเราแน่นะถ้าเราแม่นอย่างอย่างตอนที่ติเรียนกฎหมายเนี่ย ติไม่เคยไปเรียนเลยติอ่านหนังสือ คืออ่านหนังสือแบบไหนให้เราจำได้ แบบจิตไม่วอกแวกมันก็ต้องใช้สมาธิ ใช้สมาธิเข้ามามาช่วยนะคะถ้าเรามีสมาธิเราก็สามารถอ่านรอบเดียวได้เลย นะคะให้จำให้ได้ ก็เหมือนเรานั่งสมาธิเนี่ยเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไร เอ่อเขาทำให้เราจิตจิตเราแบบแข็งๆนะนะก็คือหนึ่งเรามีการรวบรวมพลังจิตของ